ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉายยี่ห้อ Manta Ray นะครับ C8.2 นะครับ ตัวนี้เป็นหลอด เอ็กซ์ เอช พี เจ็ดสิบจุดสอง นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมนะครับ บอกว่าโหมดกระพริบไม่ทำงานนะครับ โหมดกระพริบไม่ทำงานก็คือมันติดแบบรีลีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แรง แรงเอ่อเขาเรียกอะไรค่าความสว่างนะครับ มันน้อยติดบ้างไม่ติดบ้างนะก็เนี่ยอันนี้ก็คือร่องรอยจากการใช้งานนะครับ ก็คือ มีการทำตกกระแทกนะครับ อันนี้ตัวไฟฉายก็น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลาทำตกกระแทกปุ๊บมันก็ รอยจะเห็นชัดเลยนะครับ นี่รอยตกกระแทกนะครับร่องรอยจากการใช้งานนะ ก็ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ สาเหตุก็คือแหวนล็อก driver มันหลวมนั่นเองนะ แต่โหมดการทำงานนะครับ โหมดฟังก์ชันการทำงานต่างๆ มันก็ปรับได้ปกติยกเว้นโหมดกระพริบที่มันติดแล้วรีลีนะครับ ติดแล้วมันรีลีติดแล้วไม่สว่างนะครับ ก็ทำการไขแหวนล็อก driver เข้าไปนะ นี่นะครับ นี่ฮะโหมดการทำงานโหมดกระพริบนะครับ โหมดกระพริบก็กลับมาใช้งานได้นะ ก็เอ่อตัวนี้นะครับ ลูกเล่นฟังก์ชันก็ทำงานได้สมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะ สมบูรณ์แบบเรียบร้อยก็ driver ไม่เสียไม่อะไรนะ นี่นะครับ driver ไม่เสีย ก็ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่มหาชัยนะครับ ก็คืออยู่บริเวณใกล้กันนะเขาก็โทรถามว่าตัวนี้ซ่อมได้ไหมนะครับ ก็ผมก็ เขาก็นัดเอาไฟฉายมาส่งให้ที่ผมนะครับ ให้ที่ร้าน นะครับ พอดีผมเปิดร้านขายกุ้งแห้งอยู่ฝั่งมหาชัยเนาะ ก็ถ้าใครอยู่ใกล้มหาชัยนะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ ซ่อมไฟฉาย ก็นัดเจอกันได้นะครับ ผมอยู่ตรง เอ่อ ร้านทองวัฒนานะครับ ถ้าคนมหาชัยจะรู้จักดีว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าซ่อมนะครับ ไม่มีค่าซ่อมบำรุงอะไรนะ ผมเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ มีเยอะนะครับ งานต่างๆที่บางทีแบบเสียเล็กๆน้อยๆก็ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร ยกเว้นค่าส่งกลับอย่างเดียวนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ก็สงสัยอะไรเสออยากซ่อมตัวไหนหรืออยากโมไฟฉายตัวไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ช่างยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ ก็ฝากเพจด้วยด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ